น้ำท่วมฉกฉวยนครศรีธรรมราช วิกฤตที่ไม่ใช่เรื่องของฤดูกาล น้ำท่วมที่รุนแรงกว่าปกติกำลังกัดกร่อนหลายพื้นที่ในจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยเฉพาะอำเภอสิชลและอำเภอไชยาที่ประสบปัญหาน้ำท่วมหนักหลังฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนหลายจุดน้ำท่วมขังสูงถึง ห้าสิบ เซนติเมตรทำให้ชีวิตประจำวันของประชาชนเกิดความยุ่งยากอย่างมาก แต่ที่น่าสนใจคือปัญหาน้ำท่วมครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงจากฝนตกหนักในช่วงฤดูฝนเท่านั้นแต่ยังมีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้สถานการณ์รุนแรงขึ้นเช่นน้ำทะเลหนุนและพื้นที่รับน้ำอ้วมที่ไม่เพียงพอ ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอสิชลยังคงวิกฤตถนนสายหลักสาย สี่ร้อยหนึ่ง นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานีบริเวณหน้าทะเลใจคอนกรีตหน้าร้านโกโตนอกตอสิชลน้ำลดหมดแล้วแต่ยังมีหลายพื้นที่ที่น้ำยังคงท่วมอยู่ทำให้การเดินทางยากลำบาก และสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไปคือปัญหาน้ำท่วมในอำเภอไชยายังคงรุนแรงถึงแม้ว่าบางจุดน้ำจะเริ่มลดลงแต่ยังมีหลายพื้นที่ที่น้ำยังคงท่วมสูงถึง หกสิบ เซนติเมตรทำให้รถยนต์ขนาดเล็กไม่สามารถผ่านได้บริเวณถนนสาย สี่สิบเอ็ด ขาขึ้นกทมหน้าสุราษฎร์ก่อสร้างต่อเวียงยังมีน้ำท่วมข้ามถนนรถเล็กยังไม่สามารถผ่านได้มีมวลน้ำสูง ห้าสิบ เซนติเมตรระยะทางประมาณ หนึ่งร้อย เมตร คำถามที่น่าสนใจคือทำไมปัญหาน้ำท่วมในช่วงนี้จึงรุนแรงขึ้นมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปจากปกติและสำคัญกว่านั้นเราจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไรให้มีประสิทธิภาพยั่งยืน สำหรับสถานที่ราชการโดยเฉพาะเรือนจำอำเภอไชยายังคงมีน้ำท่วมขังแต่ก็ยังเปิดให้บริการประชาชนเหมือนเดิมเจ้าหน้าที่กู้ภัยอำเภอไชยาเร่งทำข้าวกล่องเพื่อนำไปแจกจ่ายกับผู้ประสบภัยซึ่งเป็นการช่วยเหลือที่สำคัญในช่วงวิกฤตนี้ แต่คำถามที่เหลืออยู่คือปัญหาน้ำท่วมนี้จะสิ้นสุดลงเมื่อไรและเราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีกในอนาคตขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมตอบคำถามเหล่านี้และแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง